จากคลิปที่ไลฟ์สด เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยพูดถึง พระที่ไปร่วมงานพระเกจิอาจารย์หลายๆท่านและปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับคณะสงฆ์ ก็ไม่ได้เป็นการพูดถึงพระรูปใดรูปหนึ่งนะส่วนมากก็จะพูดภาพรวมๆว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับพระสงฆ์ ในงานพระเกจิอาจารย์มักจะมีพระที่เราคิดว่าน่าจะเป็นพระปลอม เข้าไปร่วมด้วยนะซึ่งท่านเหล่านั้นเวลาเขาจัดงานเขาก็จะมีใบฎีกานิมนต์พระที่ไปร่วมงานวันเกิด เท่าอายุหรือเกินกว่าหนึ่งรูปเพราะฉะนั้นพระอื่นๆที่ไปร่วมงานเนี่ยถ้าหากว่าไม่มีใบฎีกานิมนต์เขาก็จะไม่ถวายซอง เพราะฉะนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาเนี่ย หลายๆครั้งเราจะพบว่ามันจะมีพระที่ไม่รู้มาจากไหนมาร่วมงานโดยที่ไม่ได้รับเชิญ นะบางทีบางท่านก็อาจจะบอกว่านี่ไงเขาประกาศผ่านออนไลน์ นะอันนั้นเป็นการอ้างเข้าข้างตัวเอง เขาประกาศบอกว่าขอเชิญร่วมงานหลวง งานอายุวัฒนมงคลหลวงปู่จุดๆๆอย่างนี้ถ้าจะเอาอย่างนี้มาอ้างเนี่ย มันก็ไม่ใช่ละถ้าเขาจะนิมนต์พระเขาก็ต้องบอกว่าขอกราบอาราธนานิมนต์เพราะฉะนั้นเขาใช้คำว่าขอเชิญคำว่าขอเชิญเนี่ยใช้กับโยม ดังนั้นพระที่ไปเนี่ยบางทีนะก็อาจจะเข้าใจผิดนะนะคิดว่าเชิญ คิดว่านิมนต์พระนะแต่ว่าที่เราเห็นก็คือพอเวลาไปแล้วเขาไม่ได้จัดเตรียมสถานที่ให้ไม่ได้มีอะไรไม่มีไม่ได้มีซองไปถวาย ไม่ได้จัดเตรียมสถานที่ให้ไม่มีอาหารถวายเป็นการเฉพาะ เพราะเขาไม่ได้เชิญไงเขาไม่ได้นิมนต์น่ะพากันไปอย่างนั้นน่ะดังนั้นข้อเสนอก็คือ
เป็นเรื่องน่าอเนจอนาถนะครับ ที่
ควรที่จะมีพระวินยาธิการ
งานวันเกิดหลวงปู่ศิลาพระมาเป็นร้อยไม่ฉันภัตตาหารนะครับ
ไปตรวจสอบว่าถ้าพระรูปไหนปลอมในงานอย่างนั้น
ยังไงเดินกลับ
ก็ควรจะจับสึก
กันหมดแล้วนะ
แต่ว่าไม่ได้พูดถึงว่าพระรูปใดรูปหนึ่งเป็นพระปลอม
นี่คือความน่าสลดสังเวช
อาตมาไม่ได้พูดถึงว่าพระ
ในความเป็น
ปลัดธีระเป็นพระปลอมหรือมิจฉาชีพรูปใดรูปหนึ่งไม่ใช่
สงฆ์ไทยนะครับ การมาวันเกิดหลวงปู่ศิลานะฮะ
พูดถึงภาพรวมนะครับเพราะฉะนั้น ก็ไปตรวจสอบดูคลิปแล้ว
ไม่มีใครสนใจนะครับพระสงฆ์มาเป็นร้อย
แล้วก็จะเอามาให้ดูกันนี่ว่าพูดอะไรไปบ้าง
งั้นเจ้าถิ่นไม่สนใจ ครูบาอาจารย์ไม่สนใจนะครับ
นะ ถอดเป็นข้อความให้เห็นเลยว่าไม่ได้พูดถึงพระปลัดธีระเป็นพระปลอมหรือพระที่ไปทั้งหมดเป็นพระปลอมไม่ใช่
ความเป็นพุทธนะฮะ ความเป็นครูบาอาจารย์ความเป็นอริยะมันไม่เหลือแล้วนะครับ
พูดถึงภาพรวม นะเพราะฉะนั้นคนที่
อันนี้คือความจริงนะครับบรรยากาศความจริงที่ให้เห็นนะครับ
มาประกาศเชิญชวน แล้วก็จะมานะบอกว่าจะแจ้งความถ้าหากว่า ไม่ลบคลิปอะไรอย่างนี้นะก็ช่วยมาดูดีๆนะมาดูข้อความดีๆที่ไลฟ์สดพูดถึงภาพรวมไม่ได้พูดถึงพระรูปใดรูปหนึ่งนะครับเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับพระสงฆ์นะโดยเฉพาะ พระที่ท่าน ไปร่วมงานนะครับบางงานเนี่ยเขาก็จัด จัดพื้นที่จัดอะไรไว้ให้แต่ว่าบางงานเขาไม่ได้นิมนต์เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละคือปัญหาของของการจัดงานที่เกิดขึ้นนะดังนั้นพระที่ไปร่วมงานเนี่ยบางทีเขาไม่ได้นิมนต์ก็ต้องพิจารณานะว่าเราไปในฐานะอะไรไปในฐานะแขก ไปในฐานะ เขาไม่ได้เชิญนะไปยังไงกันนะเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องพิจารณาว่าสิ่งนี้เนี่ยที่ท่านทำเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่ามันเป็นเหตุเป็นผลไหมนะอย่าไปคิดว่าเอาทำไมเขาไม่เชิญไม่ถวายปัจจัยอะไรอย่างนี้นะก็ลองมาดูคลิปเดี๋ยวเอามาให้ดูว่ามันมีการพูดถึงอย่างไรแต่ว่าขอยืนยันว่าที่พูดเนี่ยพูดภาพรวมแต่ว่าถ้าหาก บางท่านไม่สบายใจก็ขอโทษขออภัยแล้วกันนะเจตนาไม่ได้พูดว่านะรูปใดรูปหนึ่งนะก็มีมีเมตตากรุณาต่อกันนั่นแหละนะขอให้ท่านดูอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ พิจารณาว่าที่พูดไปนั้นไม่ได้หมายถึงรูปใดรูปหนึ่งหรือทั้งหมดในนั้น นะครับ วันนี้เห็นคลิปพระประหลัดธีระโดนคนถล่มยับเลยนะเละไม่มีชิ้นดีเลยพระประหลัดธีระไปงานวันอายุวัฒนมงคลวันเกิดหลวงปู่มหาศิลาเขาไม่ได้นิมนต์ก็ไป แล้วก็มีพระประเภทนี้อยู่เยอะนะเขาไม่ได้นิมนต์ก็ไปพอไปแล้วเขาไม่ได้ต้อนรับไม่ได้จัดหาอะไรให้ก็ก็ไปถ่ายคลิปว่าเขาอีกโอ้ยเห็นหลายครั้งละ เขาไม่ได้นิมนต์พวกท่านก็พากันไปไม่อายเขา งานวันเกิดเขานิมนต์เท่าอายุพวกท่านไปก็มันเกินเขาไม่ไม่ได้เตรียมอะไรให้ไม่ได้เตรียมจัดสถานที่อาหารอะไรที่สำคัญคือจะไปหาเงินนั่นแหละ พระแบบนี้มีเยอะนะทุกวันนี้ วันเกิดพระเกจิ ต่างๆเนี่ยพระเหล่านี้ก็จะพากันแห่กันไปเขาไม่ได้นิมนต์ก็ไป หวังว่าเขาจะถวายองค์ละพันองค์ละสองพัน พอเขาไม่ถวายก็ มาว่าเขาอาจารย์เขาโอ้น่ารังเกียจนะ ไม่ไหวไม่ไหวเลย พระประหลัดธีระเนี่ยโอ้วันนี้อัดคลิปไปเห็นแล้วมีแต่คนด่าเลย ลูกศิษย์เนาะ ไม่ไหวอาตมาดูหลายหลายครั้งแล้วท่านจะ ไปงานแบบนี้เขาไม่ได้เชิญก็ไป นะอย่างเช่น หลวงหลวงปู่อะไรวัดนาคำน้อยอ่ะ แล้วก็ มาครั้งนี้อีกหลวงปู่มหาศิลาแกจะไปงานพระเกจิอาจารย์ ต้องไปตามคิวถึงได้ไลฟ์ ฮะ แบบนี้อาบัติไหมคะอาบัติเลย อาบัติอะไรที่เขาไม่ได้นิมนต์แล้วก็ไปอ่ะ ไม่ได้นิมนต์ ก็ไปก็ ก็ไม่อาบัติหรอก คือหน้าด้านมันก็หน้าด้าน แต่ว่าถ้าเขาไม่ให้ไม่ถวายเงินไม่ถวายอาหารแล้วก็ไปด่าเขาอย่างเงี้ยมันไม่ไหวถ้าไปในฐานะที่เราไปมุทิตากับท่านเอาเครื่องสักการะไปกราบไปอะไรอย่างนั้นไม่ไปในฐานะเป็นผู้รับนะมันไม่ผิดหรอก ไปในฐานะลูกศิษย์ไปในฐานะคนที่เลื่อมใสศรัทธาไปเอาไปให้เขาอะไปแสดงความยินดีกับท่านอย่างเงี้ยมันไม่ผิด แต่ถ้าไปเพื่อที่จะเอาไปเพื่อที่ว่าจะได้ แล้วพอเขาไม่ให้เขาไม่ได้จัดเตรียมเขาไม่รู้ว่าจะมีใครมาบ้างไง จะให้เขา ตาเตรียมอะไรอ่ะเขาเขาไม่ได้คิดว่าจะมาทุกวันนี้เขาใช้วิธีการนิมนต์โดยออกไปออกหนังสือเชิญ เพราะฉะนั้นเวลาจะถวายถวายปัจจัยเนี่ยเขาจะดูว่ามีใบฎีกานิมนต์ไหม อ่ามันไม่ใช่ว่าไปมั่วๆเขาจะให้นะเพื่อป้องกันพระพวกนี้นะพวกพระพวกที่ไปขอเศษส่วนบุญนะ เขาไม่ได้นิมนต์ก็ไป ไม่มีใบฎีกาปัจจัยไม่ได้รับปัจจัยไม่ได้เขาไม่ให้อยู่แล้วถ้าไม่มีใบฎีกานะ เมื่อก่อนมันจะมีพระแบบพระประหลัดธีระพระขาจรเนี่ยไปเยอะ เพราะว่าพระเกจิบางท่านอย่างเช่น วัดธรรมมงคลอ่ะหลวงพ่อวิริยังญาติโยมศรัทธาเยอะ คนรวยๆเยอะพอเห็นพระมาเยอะๆเขาก็มีกำลังถวายทีนี้พระเหล่านี้ไปงานอย่างนั้นแล้วก็ได้ใจ ก็คิดว่าไปได้ทุกงานพอไปงานอื่นๆเขาก็ไม่ได้จัดเตรียมเขาไม่ได้เชิญเขาก็ไม่ได้เตรียมทั้งอาหารทั้งปัจจัยถวายจะไปโทษเขาไม่ได้นะพวกท่านไปกันเองส่วนมากพระเหล่านี้คือพระมิจฉาชีพนะ เป็นพวกปลอมบวชไปกัน ไม่ใช่พระจริงๆพวกพระวินพระวินยาธิการควรจับควรเข้าไปงานแบบนี้แล้วจับจับสึกเลย ไม่ควรเอาไว้พวกนี้เยอะมาก เขาจะมีวันเกิดพระเกจิพระดังๆเนี่ย ทำ list รายการไว้เลยว่าเดือนไหนใครเกิดบ้างพระรูปไหนเกิดที่ดังๆอ่ะจะตะเวนไปเพื่อให้เขาถวายเงิน พอเขาไม่ถวายก็ผมว่าเป็นภาพเสียหายมาก ถึงแม้ว่าเจ้าของงานเขาจะ เขาจะใช้ใบฎีกานิมนต์ ออกใบฎีกานิมนต์พอเวลาจะถวายซองเขาจะดูขอดูใบฎีกาก่อนถ้าไม่มีใบฎีกาเขาไม่ถวายซอง อันนี้แก้ปัญหาได้ระดับหนึ่งแต่ว่าพวกนี้หน้ามึน มันมากันเยอะเยอะมากแล้วส่วนมากจะเป็นพระปลอมด้วย ปลอมบวชพากันมา พระวิทยาธิการควรจัดการพวกนี้นะมันทำให้เสียหาย ยังไม่ใช่พระ หรือบางทีก็พระแบบ ยังไงอ่ะมันไม่มีทางไปอ่ะ ก็ไป ก็ไปหาเอาข้างหน้าอย่างเงี้ย รูปภาพข้างหลังพระอาจารย์งดงามมากค่ะ นาย เอฟ ซี ซื้อส่งมาให้อ่างานใหญ่ตรวจใบสุทธิพระพระปลอมเดินหนี ค่ะดูท่าจะมาขายพระหาเงินปัจจัย โอ้จริงๆนะพระพระเกจิอาจารย์งานที่มีเจ้าภาพงานที่เขามีลูกศิษย์ลูกหาเยอะพวกนี้ก็จะหวังอย่างนั้นแหละ หวังไปแล้วก็ให้เขาถวายค่ารถมา เขาไม่ได้นี่เขาไม่ได้นิมนต์ยังกล้าไปอ่ะพระทั่วไป พระทั่วไปเขาก็ไม่กล้าพระปกติไม่กล้าไปนะ ยกเว้นว่าเราเราเลื่อมใสท่านเราอยากจะไปร่วมบุญกับท่านอยากจะไปถวายมุทิตากับท่านไม่ได้คิดจะไปเอาพูดง่ายๆถ้าไปแบบนี้เขาไม่ได้นิมนต์ก็ไปได้ แต่ถ้าไปหวังจะเป็นปฏิคาหกหวังจะรับซองอย่างเงี้ย พอเขาไม่ได้จัดให้ไม่มีที่จะอยู่จะกินก็เป็นไลฟ์สดด่าเขาว่าเขา โอ้เห็นแล้วก็อเนจอนาถใจแทน มันควรจะมีพระวิทยาธิการไป จับขึ้นรถไปสึกให้หมดพระพวกเนี้ย ใช่ค่ะหรือจะแสดงความจำนงว่าจะไปร่วมงาน กราบนมัสการครับ